กรุณาจับแขนจับมือเมื่ออยู่บนทางเลื่อน กรุณาจับแขนจับมือเมื่ออยู่บนทางเลื่อน Please hold handrail when riding on
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนอกในไทยลาว สวัสดีครับผม ตอนนี้บ่าวลาวกำลังเลิกงานเนาะ เลยเดินสกายวอล์กแบบเลื่อนได้มาเมื่อกี้ครับ บ่ต้องเสียเวลา บ่ต้องเสียพลังเด้อการเดินเนาะ สะดวกสบายทุกคนครับ นี่คือเมืองไทย นี่คือเมืองไทยและที่จอดรถที่กว้างขวาง ลานจอดที่สะดวกสบายสำหรับคนที่จะไปทำงานนะ มาขึ้น BTS ที่นี่ นั่นคือ BTS หมอชิตนะครับเนาะ จอดรถฟรีฮะ เป็นหมื่นๆ คัน นี่ฮะ สามารถจอดรถฟรีได้หลายคันโพดละ สิบ่ไปทางพุ้นนะฮะ เลน ช่วงมอไซค์ก็สิจอดช่วงนี้เนาะ รถเก๋ง รถกระบะ รถใหญ่ก็ไปจอดทางในฮะ นี่ฮะ ที่คนลาว นี่ละที่คนลาวบอกว่า คนไทยบ่มีรถหลายดอก บ่คืออยู่ลาวบ่มีรถหลายท่ออยู่ลาว คนไทยล้าหลังกว่าลาว เห็นปะ พุ้น จากพุ้นยาวเป็นกิโล สุดพุ้น สุดพู้น ย่างไปจนเมื่อยพุ้นละนะ นี่แหละครับ แล้วก็ช่วงนั้นนะฮะ สีขาวๆ เป็นผนังอยู่หั่น นั่นคือเป็นห้อง เป็นโกดัง คล้ายๆ ว่าเป็น <laughs> บ่แม่นโกดัง เป็นรถไฟฟ้าแล่นเข้ามาซ่อมบำรุงฮะ เป็นสถานีซ่อมบำรุงรถไฟฟ้า BTS นะฮะ เห็นบ่ทางนั่น รถมีปัญหาหรือว่าครบระยะเช็ค ก็เข้ามานี่เลยฮะ เข้ามาศูนย์ซ่อมบำรุง โอ้ ยาวเด้อพี่น้อง จอดได้หลายคัน กว้างเด้นี่ข้างในนะ ตรงนี้คือเป็นสถานีหมอชิตเก่านะครับ แล้วก็สร้าง BTS แล้วก็ให้มาเป็นสถานี BTS หมอชิตนะครับผม โอ้ย คนจอดรถฟรีนะฮะ ที่นี่คือจอดรถฟรี ไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆ สักบาท ให้ประชาชนจอดฟรี นับเบิ่งโลดครับ รถจักคัน จัก โอ้ย นับบ่ถ้วน นับบ่ได้ดอก หลายโพด ทั้งมอไซค์ ทั้งรถเก๋ง รถกระบะ รถยนต์นะฮะ ถ้าบ่เชื่อว่าจอดรถฟรี เดี๋ยวบ่าวลาวสิพาไปเบิ่งครับ เพราะว่าบ่าวลาวก็เอามอไซค์จอดไว้นี่ แล้วก็ย่างมาทำงานนะ ย่างไปทำงาน เพราะว่าที่ทำงานบ่มีหม่องจอดรถ ก็โชคดีไปที่ว่าที่ทำงานอยู่ประมาณ 1 กิโลฮะ ย่างไปจากนี้ หรือคนที่จะไปในเมืองนะฮะ ก็ขี่รถมาจอดที่นี่นะ จอด BTS หมอชิต แล้วก็ต่อรถไฟฟ้า BTS ไปทำงานในเมืองนะ ไม่ว่าสีลมสาทรเนาะ แต่พู้นละ ทางในเมืองนะฮะ นี่คือประเทศไทยนะครับ มีความแบบใจดี ที่เฉพาะที่นี่ก็บ่แม่นน้อยๆ เด้พี่น้องครับ ก็ได้เก็บเอาเงินนี่บ่แม่นน้อยๆ บาทเด้ แต่ละมื้อ เอาคันละ 20 บาท คันละ 10 บาท คิดเบิ่งโลดครับ โอ้ย หลายคันปานนี้ มื้อละ 2-3 หมื่นอยู่เด้นี่ เฉพาะรถยนต์นะฮะ บ่รวมมอไซค์ เอา ก็ถือว่าเขาเฮ็ดให้ประชาชนเนาะฮะ ฟรี ทำให้ประชาชนจอดฟรี ไม่มีที่จอดมาจอดที่นี่ได้ครับ BTS หมอชิตนะครับผม อ่ะ พาพี่น้องย่างไปเบิ่งกันแล้วกัน ถ้าบ่เชื่อว่าบ่ได้เสียเงิน มื้อนี้สิพาพิสูจน์ เพราะเราเอาใบขับขี่มาแล้ว แค่เอาใบขับขี่ให้เขา ตอนเอารถออกเฉยๆ ครับ บ่ต้องเสียเงิน แล้วก็ไม่มีรายเดือนนะ บ่ได้เสียรายเดือนเด้อ จอดฟรี ผู้ใดสิมาจอดก็จอดได้ โอ้ นี่นะฮะ ใกล้ถึงแล้ว มีฮอดใต้ดินเลย รถไฟฟ้าใต้ดิน รถไฟฟ้าบนดิน ทั้งลอยฟ้า ทั้งใต้ดิน นี่นะฮะ แค่เอาบัตรให้นะฮะ แล้วก็ไปเอารถออกมา แล้วก็มารับบัตรคืน ไม่ต้องเสียตังค์ จอดฟรีตลอดทุกวันนะฮะ จอดฟรีทุกวัน อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่จะไปทำงานทำการเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในเมือง หรือว่าอยู่ใกล้ๆ ละแวกแถวนี้ครับผม โอ้ เดี๋ยวขอเอารถออกก่อนครับ โดนปิดกั้นเลย <laughs> อ่ะ ได้แล้ว ขอบคุณครับ จอดฟรีนะครับ ไม่เสียตังค์สักบาท เห็นไหมครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวลาวก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำบายดี สวัสดีครับ